และการโอนโอนไม่ผ่านบริษัทและผู้ขายค่ะ ขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบเรื่องการโอนทุกสาเหตุและทุกกรณีดัดแปลงสภาพรถยกสูงมาจดทะเบียนมาใหม่เนื่องจากว่าทะเบียนเดิมเคยระงับแปลงเกียร์มาด้วย ราคา 230,000 บาท
230,000ตามสภาพนี้เลย
มาจากราคารับไปไม่ทนายเปิดราคาไหม
เปิดราคาหน่อยไหมคะ
รับได้เปิดได้หรือฝากราคาเป็นข้อมูลได
เปิดราคาไว้ได้นะ
้ ชมพิจารณาตรวจสอบแล้วมิถุนาเปิดราคาเสนอราคาไว้ไหมคะ
เสนอไหมฝากไหม
ดูชมแล้ว Sport Cruiser ค่ะ ราคานี้ 230,000 บาท 1,100 230,000 บาท 1,200 230,000ออนไลน์จ๋ารับไหมจ้าสักครู่ค่ะ
1,100 ค่ะ 1,200 แล้ว ยังทุกไปนะคะยังทันอยู่
สักครู่ค่ะ ออนไลน์รับไหมคะ Toyota Sport Cruiser ปี 03 ปีจดทะเบียน
ยังทันอยู่นะ
2003 เครื่อง 3,000 ซีซีกลุ่มไอขายตามสภาพไม่รับผิดชอบเรื่องสภาพและการโอนกรรมสิทธิ์โอนไม่ผ่านไม่รับคืนค่ะ ถ้ารับเปิดราคาได้ 230,000 บาท
หน้างานแอร์ยังเย็นอยู่นะลูกค้า
เบื้องต้นขนาดนี้แอร์เย็น
ต้องรับแล้วค่ะยกสูงมาด้วย
30474 รับไหมคะ ถ้ารับเปิดราคาได
เปิดได้เลยค่ะ
้ ราคา 230,000 บาท
4 ประตูนะ
Sport Cruiser ปีจดทะเบียน 2003 รับได้เปิดราคาได
ยังขับเข้าลานได้อยู่ค่ะ ลูก้ค้าคันนี้ผู้ครอบครองลำดับที่1นะ
รับเลยไหมคะ
ผ่านมามือเดียวค่ะลูกค้าต้องรับแล้วค่ะ
รับ ออนไลน์ออนไลน์ค่ะมาแล้วกลุ่มไมขายตามสภาพนะจะไม่รับผิดชอบเรื่องการโอนหากมีการโอนไม่ผ่านทางบริษัทและผู้ขายขอไม่รับคืนนะระบบแจ้งนำหมายเหตุชัดเจนแล้ว 230,000 ออนไลน์กดรับราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะ 230,000 บาท 230,000 บาทนับ 1 230,000 บาทนับ 2 230,000 บาทออนไลน์ค่ะสู้ต่อแข่งขันราคามาได้
นับ 1 นับ 2
230,000 บาทออนไลน์ 30474 ที่ราคา 230,000 บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ขายค่ะจบไปที่ 230,000 บาทออนไลน์ 30474 30474 จบไปที่ออนไลน์กันนะคะ 230,000 บาทย้ำแล้วว่ากลุ่มไอขายตามสภาพไม่ได้ไปชอบในส่วนของสภาพและการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีขอบคุณมากเลยค่ะ